ฮัลโหลครูจีน่ามาอีกแล้ว ชีวิตเราคืออะไรหรอ ชีวิตมนุษย์เราอะเราคืออะไร บนโลกนี้มันคืออะไร มันเป็นคำถามที่วนเวียนแม้แต่นักวิทยาศาสตร์ ก็ยังให้คำตอบนี้ไม่ได้ ยังบอกไม่ได้ว่าชีวิตมนุษย์เราอะมันพัฒนามาจนถึงขนาดนี้ได้ยังไง แต่ที่เขาได้คำตอบมาก็คือเราทุกคนทุกสรรพสิ่ง ทุกสิ่งที่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ คือพลังงาน คือเซลล์ ร่างกายเราเนี่ยทุกอย่างมันไม่ใช่เราที่เราเห็นเป็นเนื้อหนังมังสาอะไรพวกเนี้ย มันไม่ใช่ร่างกายของเราครูคุณเห็นครูนั่งตรงนี้มันไม่ใช่ครู มันคือพลังงาน มันคือเซลล์ ร่างกายเราประกอบไปด้วยเซลล์จำนวน ห้าสิบ ล้านล้านเซลล์ที่ก่อตัวขึ้นมาเป็นเรา และในเซลล์ต่างๆเหล่านั้นน่ะ มันทำหน้าที่ของมันอย่างสุดชีวิต อย่างสุดความสามารถ อย่างมหัศจรรย์ที่สุด เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายเรามีวันเสื่อมสภาพ มีวันเสื่อมสลาย แล้วเซลล์มันทำงานด้วยการดึงดูดกัน เซลล์มีพลังงานมากมายที่จะรับรู้สิ่งต่างๆ เซลล์ในร่างกายมันเป็นเซลล์ที่มหัศจรรย์มาก มันจะรับรู้ว่าตอนนี้คุณกำลังได้รับเชื้อโรคเข้ามา มันก็จะเริ่มผลิตแอนติบอดีขึ้นมาเพื่อต่อต้านยับยั้งเชื้อโรค มีนักวิจัยเขาเอา เอ่อ เขาเจาะเลือดคนอะไปวิจัยนะ เขาเจาะเลือดไปแล้วเขาก็ไปหยดในกล้องจุลทรรศน์ซึ่งขยายใหญ่โตมหาศาล ขยายจำนวนของอะตอมเล็กๆเล็กๆให้มันใหญ่โตมหาศาล แล้วเขาก็เอามีดมาเพื่อทำท่าเหมือนจะกรีดไปที่แขนของคนคนนั้นที่เขาได้เอาเลือดไปทดลอง ขณะที่มีดกำลังจ่ออยู่ที่ปลายแขนของคนคนนั้นน่ะ เจ้าเลือดที่มันอยู่ในในกล้องจุลทรรศน์ที่นักวิทยาศาสตร์เขาวิจัยอยู่ มันเริ่มก่อตัวกัน มันเริ่มมีปฏิกิริยา มันส่งเม็ดเลือดขาวออกมาเพื่อป้องกันเชื้อโรคไม่ให้เข้าสู่กระแสเลือด มันเริ่มมารวมตัวกันที่ปากแผล ดังนั้นทุกอย่างบนโลกใบนี้มันเชื่อมโยงกัน มันคือพลังงาน มันคือกระแสไฟฟ้า ดังนั้นชีวิตเรามันคือพลังงาน มันคือเซลล์มากมาย และเซลล์พวกนี้เสื่อมสลายไปตามกาลเวลา เราไม่รู้หรอกว่าเราจะอยู่อีกนานเท่าไหร่ เราไม่สามารถหยุดการเสื่อมสลายของร่างกายได้ เราไม่สามารถหยุดการเสื่อมโทรมของร่างกายได้ เราไม่สามารถหยุดความแก่ได้ เราไม่รู้อนาคตว่าเราจะอยู่อีกนานขนาดไหน เพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าเราเป็นใครมันไม่สำคัญ สิ่งสำคัญที่สุด คุณเกิดมาเพื่อเป็นใคร คุณเกิดมาเพื่อทำอะไรให้กับโลกนี้ คุณเกิดมาเพื่อมีชีวิตแบบไหน อันนั้นสำคัญกว่า อย่าเพ่งความสนใจไปในสิ่งที่มันไม่สำคัญ จงให้ความสนใจกับสิ่งที่มันสำคัญที่สุด อย่ารอให้มันสาย เพราะร่างกายเรามันเดินไปตลอดเวลา แล้วทำไมคุณถึงต้องหยุดเวลาของตัวเอง ทั้งๆที่เวลามันไม่เคยหยุดรอคุณ เวลามันไม่เคยรอว่า เออ ตอนนี้ฉันไม่หยุดการเจริญเติบโตนะ ตอนนี้ฉันรอให้เธอสำเร็จก่อนนะ แล้วฉันค่อยแก่ ตอนนี้ฉันหยุดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อรอให้เธอลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองก่อน ฉันจะยืดเวลาให้เธอนะ ถ้าเธอยังไม่ทำตอนนี้ มันไม่ใช่ไงคุณ ทุก สิ่งในชีวิตมันเหมือนนาฬิกามันเดินไปไม่มีวันหยุด แม้แต่เวลาที่เรานอน เจ้านาฬิกาชีวิตของเรามันก็ยังเดินต่อไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของมัน เซลล์ในร่างกายเรา มันก็เสื่อมสภาพลงไปเรื่อยๆ ตลอดเส้นทางตลอดทุกวินาที เจ้านาฬิกาชีวิตมันเดินไปเดินไปเรื่อยๆ ซึ่งไม่รู้ว่า จุดจบของนาฬิกาชีวิตของพวกเราอ่ะมันอยู่ตรงไหน คุณไม่รู้ว่าอีกห้าปี สิบปี ยี่สิบปี ห้าสิบปี หรืออีกหนึ่งปี ห้าเดือน หกเดือน คุณไม่รู้ แล้วทำไมคุณถึงกล้าปล่อยให้ชีวิตของคุณรอแล้วรออีก อยู่กับที่กักขังตัวเองไว้อยู่กับที่ ทั้งๆที่ชีวิตเรามันต้องเดินตามนาฬิกาชีวิต เพราะฉะนั้นวันนี้ จงลุกขึ้นมาซะ ลุกขึ้นมาอย่าปล่อยให้เวลาชีวิตของคุณทิ้งห่างคุณไปเรื่อยๆ แล้วคุณก็ยังอยู่จุดเดิม อยู่ที่เดิม กักขังตัวเองอยู่ที่เดิม ห้าปีที่แล้วคุณอยู่ยังไง สิบปีที่แล้วคุณอยู่ยังไง ณ วันนี้ชีวิตของคุณก็ยังอยู่แบบนั้นอยู่ อันนี้มันไม่ใช่ชีวิตแล้ว ลุกขึ้นมาตั้งคำถามให้ตัวเองว่าฉันต้องการอะไรให้กับชีวิต ชีวิตนี้ฉันต้องการเป็นแบบไหน คุณอยากมีชีวิตแบบไหน คุณสามารถออกแบบชีวิตตัวเองได้ เป็นอย่างที่ตัวเองต้องการจะเป็นได้ ออกมาตาม คำตามเสียงหัวใจที่มันเรียกร้อง ไม่ต้องแคร์สายตาใคร เพราะว่าโลกนี้ไม่มีใครแคร์คุณอยู่แล้ว ทุกคนแคร์แต่เรื่องของตัวเอง การที่คุณคิดว่าคนนั้นก็แคร์ คนนี้ก็แคร์ เพราะว่าคุณไปแคร์เขาเอง จริงๆ เขาคนนั้นคือใคร คนที่คุณแคร์เขาคือใคร มีกี่คน เพื่อนคุณมีใคร คุณบอกได้ไหม ไม่ได้ คุณคิดแค่ว่าโลกนี้ทุกคนจับตามองฉัน คุณเป็นใคร ทำไมทุกคนจะต้องจับตามองคุณ เสียงหัวใจคุณฟังมันให้ออกแล้วลุกขึ้นมาใช้ชีวิตซะ ชีวิตไม่เคยหยุดรอ นาฬิกาชีวิตไม่เคยหยุดรอใคร ดังนั้น จงรีบเดินก่อนที่คุณจะไม่ทันได้ก้าวเดิน